สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะพามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีในต้นทุเรียนเล็กนะคะ ในแบบฉบับของออยเองนะคะ ก็อันนี้ต้นทุเรียนประมาณปีนิดๆนะคะ ปีกว่าๆนิดๆก็จะใส่ประมาณ ไม่เยอะค่ะ รอบรอบโคนพุ่ม รอบโคนพุ่มใบนะคะ จะใส่ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ แต่ของออยก็จะเน้นรอบพุ่มใบจะไม่ใส่ติดโคนเท่าไหร่ อันนี้เป็น อินทรีย์เคมี เก้าสามสาม เนี่ยพอละใส่อย่างเงี้ยค่ะ ต้นละกำมือ แต่อันนี้ เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อ สองสามวันนะคะ เขาจะมีหญ้าโตขึ้นหน่อยนึง อ่ะพอแล้วค่ะ นี่ปุ๋ยเก่าก็ยังอยู่เนาะ เอ อันนี้ต้นเขาใหญ่หน่อยก็ประมาณสองกำมือนะคะ แต่ก็จะห่างรอบทรงพุ่มออกมาเหมือนเดิม อันนี้ประมาณสองกำมือ ก็ใส่ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งส่วนใหญ่ เดือนละหนึ่งครั้งนะคะสำหรับปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยทางดิน แล้วก็จะให้เป็น อาหารทางใบ เดือนละประมาณบางเดือนก็ให้หนึ่งครั้ง บางเดือนก็ให้ สองครั้ง ตอนนี้เพิ่งลงไปนะคะ ดินยังไม่มีหญ้า ก็ใส่หนึ่งกำมือรอบๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เม็ดปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะคะ สูตรเก้าสามสาม ลอง ท่านผู้ชมลองสังเกตโคนต้นนี้ดูนะคะ ต้นใหญ่ เดี๋ยวให้ดู นี่ โคนต้นนี้นะคะ ดินเขาจะสูง ขึ้นมา แต่อันนี้ ก็เดี๋ยวสักพักก็คงเอาดินมาเติมนิดเดียวอะค่ะ ไม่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 เติมถึงโคนตรงนี้นะคะ จะไม่กบ แต่จะ เอาดินมาเติมตรงนี้นิดนึง อันนี้รากเขาก็ก็ก็โตดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถึงแม้ว่าดินข้างๆนี้จะไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ ก็ปล่อยอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้เอาดินมาเติมให้มันเต็ม นะคะ แต่ต้นก็มีความสมบูรณ์อยู่ เพราะว่ารากข้างบนเนี่ยค่ะ เขาจะต้องการ อากาศนะคะ มันเป็นรากฝอย เนี่ย เดี๋ยวจะแต่เพิ่มดินไปนิดนึงค่ะ ให้โคนเขา เลยขึ้นมานะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าออยจะใส่น้อยแต่ใส่บ่อย บ่อยในที่นี้ก็คือเดือนละครั้งนะคะ ก็ไม่ได้บ่อยมาก แต่ก็ใส่ทุกเดือนค่ะ ปุ๋ยร้อนนะคะ นี่กำปุ๋ยยังร้อนเลย โอเค ก็ นี่แหละค่ะ วิธีการใส่ เอ่อ ทุเรียนเล็ก ก็จะประมาณนี้ แต่แต่บางสวนเขาจะเปิดหญ้าหน่อยนึง แล้วก็ แล้วก็โรยปุ๋ยนะคะ แต่ของออยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ออยก็จะ โรยไปเลยค่ะ ไม่ เพราะอาศัย ใส่บ่อย แต่ใส่ปริมาณที่ไม่เยอะมากพอควร กันไว้ก่อน กันเสี่ยงไว้ก่อน ใส่เยอะไปเดี๋ยวแก้ยากนะคะ ใส่น้อยไว้ก่อนแต่ใส่บ่อย โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวคลิปหน้า ออยก็จะมาบอกวิธีในฉบับของออยนะคะ ที่ออยบริหารที่สวนอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ